รีวิวเรื่องการฝากไข่ของพี่ปายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย พี่ปายเก็บไข่มากี่ครั้งแล้วคะ
ตัวอ่อนมึงมีแค่เนี้ยไม่ได้เผื่อมันไม่ติดไข่มันใหญ่จริงแต่ว่ามันเจาะเข้าไปฝังตัวอ่อนไม่ได้ไข่แตกหมดเลยไข่ออกมาได้สิบห้าใบ
ทำไม อู้เยอะ
แต่ตรวจโครโมโซมไม่ผ่านเลยสักตัวเดียว
สาธุมันจะพักแล้ว มึงว่ามึงมีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นไหมไม่
ไม่
ไม่
แต่ตอนเนี้ยไม่
ไม่
ควาย
โง่มัน
ควาย
โง่อีโง่มึงมันโง่อีโง่อีกระเบื้อ
แล้วเขาก็บอกกูว่ากูร้อนมากร้อนเป็นไฟ
ไหนเล่าสิ อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ รีวิวเรื่องการฝากไข่ของพี่ปายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
มันเป็นมหากาพย์เลยละกันเรียกว่าผ่านศึกร้อนหนาวร้องไห้มาเกินร้อยครั้ง
อืม
ศึกร้อนหนาว คือเทปนี้เราอยากจะเล่าเป็นเหมือนไดอารี่ เพราะว่าตอนนี้พี่ปายก็ยัง on process ของมันอยู่
on process อยู่
พวกเราอยากให้มันเป็นเหมือน community ที่ใครที่กำลังฝ่าฟันเรื่องการเก็บไข่หรือมีไอเดียเรื่องอะไรพวกนี้อยู่ มาคอมเมนต์คุยกัน เผื่อว่าใครมีที่ไหนแนะนำใครทำที่ไหนดี
อืม
เราทำที่ไหนเราอยากบอก
หรือวิตามินอะไรที่ดีหรือว่ากินอะไรแล้วดีอย่างเงี้ยพิมพ์เข้ามา
อืม สนุกอะเทปนี้อ่ะเริ่มเลย พี่ปายเก็บไข่มากี่ครั้งแล้วคะ
รอบนี้ถ้ารวมแล้วนะคะเป็นรอบที่สี่ค่ะแล้วก็ on process เป็นรอบที่ห้ารอบแรกเนี่ยเก็บตอนอายุสามสิบสี่นะคะ
อืม
อืม
ตอนนั้นน่ะได้ไข่เยอะมากคือได้ไข่ยี่สิบเอ็ดใบที่พร้อมผสมนะทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่แต่งงานคือตามกฎหมายไทยเนี่ยคือถ้ายังไม่แต่งงานผสมตัวอ่อนไม่ได้ทีนี้พอแต่งงานเสร็จเนี่ยผ่านไปได้สักประมาณครึ่งปีเนี่ยก็เลยเอาไข่อันเดิมนะคะมาผสม
อืม
ปรากฏว่าไข่นั้นที่เรารู้สึกว่ามันเยอะปรากฏว่าเหลือตัวอ่อนที่ใช้ได้จริงๆอ่ะคือแค่หนึ่งตัวพูดตรงๆครั้งแรกช็อกมากโทรหาเนะเลยตอนแรกทำใจอยู่นานเอ๊ะจะโทรหาเนะแล้วจะยังไงเพราะปกติเป็นคนเข้มแข็งมากไง
เออ
เนะ
เออ
เออ
พูดคำเดียวเลยว่ามึงร้องมาเลยกูเข้าใจมึงมากๆเลยเพราะตอนนั้นอะคือเนะเหมือนผสมก่อนแล้วตอนนั้นก็ยังปลอบใจกันอยู่เลยไม่เป็นไรมึงสุดท้ายพอเจอกับตัวเองร้องไห้เป็นบ้าแบบหนักมากไปเลยนะคะ
อืมเออจำได้ อืม อืมจำได้ process นั้นมันเหมือนแบบเนะมีไข่สิบห้าเราก็รู้สึกเหมือนแบบน้อยจัง
อืม
พี่ปายก็ยิ่งรู้สึก safe ไปอีกว่ายี่สิบเอ็ดอะมันเหลือ
เออมันมัน
เยอะม
เหลือ
เหลือ
าก
ซึ่งขนาดสิบห้าหมอยังบอกเนะว่านี่ถือว่าโอเคแล้วนะ เยอะแล้วนะ
เล่าให้ฟังก่อนว่า process คือเก็บไข่ออกมานะคะเมื่อเราแต่งงานผสมตัวอ่อนคือเขาจะเอาตัวสเปิร์มเนี่ยใส่เข้าไปที่ไข่แล้วเขาก็จะเลี้ยงเป็นระยะเวลาห้าวัน
อืม
day หนึ่งเขาจะส่งมาบอกว่าสมมติอย่างพี่เนมีสิบห้าใบเหลือที่เติบโตต่อที่เลี้ยงต่อได้กี่
อืม
อ๋อ
ใบทุกวันมันก็จะเป็นอะไรที่ลดลงเรื่อยๆอย่างสิบห้าไปเหลือสิบไปเหลือแปดไปเหลือสี่
อืม อ๋อ
เหมือนผ่านด่านนะอ่ะผ่านด่านวันหนึ่งผ่านด่านวันที่สามผ่านด่านวันที่ห้า
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นเลยแต่
อืม
ใช่
ความที่ยากที่สุดคือเมื่อไปตรวจโครโมโซมโครโมโซมคนเรามียี่สิบสามคู่ทุกคู่ต้องติ๊กถูกต้องสมบูรณ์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 การที่มันจะสมบูรณ์ยี่สิบสามคู่มันเป็นอะไรที่ยากที่สุดสำหรับ
อ๋อ
อืมอืม
กูนะหลังจากที่อาเก็บรอบแรกยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะตอนนั้นอะยังไม่ได้มีความรู้อะไรอะรอบเนี้ยเขาก็บอกว่าไข่ผสมสดจะดีกว่าอันนั้นเราเป็นไข่ freeze ใช่ไหมแล้วก็โอเคง่ายไข่มีสิบแปดใบเยอะชิวๆเลยรอบนี้ยังไงมีตัวอ่อนมันต้องมีห้าตัวขั้นต่ำเลี้ยงถึง
เอืม
day หกนะ
ได้กี่ตัว
เอาไปตรวจได้คือแปดตัว
ได้กี่ตัว
เยอะม
เยอะม
เยอะ
าก
าก
มากตรวจออกมาจริงได้หนึ่งตัวถ้วนจริงๆอีกแล้วใจก็เริ่มไม่ดีแล้วอ่ะก็เริ่มตรวจแล้วรอบแรกอ่ะมีผลที่สเปิร์มเนี่ยมีตัวที่ปกติอ่ะน้อยกว่าเกณฑ์เอา
อีกแล้วเหมือนครั้งแรก อืม
อือ
อืม
งี้แต่ก็ยังเหลือหนึ่งตัวนะคะทีนี้ด้านไข่ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีปัญหาใดๆรอบที่สองนะคะก็เลยกะว่าอยากเก็บอีกเพราะว่าจริงๆพี่ปายเนี่ยมีปัญหาเรื่องท่อนำไข่อักเสบเดี๋ยวเราจะต้องผ่าตัดท่อนำไข่พอไปปรึกษาหมอหมอก็บอกว่าโอ๊ยถ้าอยากมีลูกอ่ะต้อง
หือ อืม
plan เลยว่าอยากมีลูกกี่คน
อ่ะ อ่ะ
ถ้าอยากมีลูกสองคนตัวอ่อนมึงมีแค่เนี้ยไม่ได้เผื่อมันไม่ติดนึกออกป่ะมันไม่ได้ใส่ครั้งแรกแล้วติดเลย
อืมอืม
เออ
มันก็กลายเป็นว่ากูจะต้องเก็บให้ได้ตัวอ่อนอ่ะอย่างต่ำอีกสองตัวหรืออีกสามตัวด้วยซ้ำเพื่อให้กูมีลูกได้สองคนจริงๆกูก็เลยต้องวางแผนละเพราะถ้ากูผ่าตัดท่อนำไข่โอกาสที่ไข่จะสมบูรณ์เลือดไปเลี้ยงไข่มันอาจจะไม่ได้ดีนู่นนี่นั่นกูก็เลยตัดสินใจอ่ะเก็บอีกกระบวนการฉีดมันทรมานมากก็คือสิบวันอย่างที่มึงก็เคยเจอแต่มึงจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อะประมาณขั้นต่ำคือสองอาทิตย์เพราะว่ามันต้องไปหาหมอตลอดฉีดยาก็คือห้ามออกกำลังกายหลังเก็บเสร็จมึงต้องพักร่างกาย
อืม อืม อืม
อืม
อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์กับร่างกายแบบหลายอย่างมากๆที่กูเจอนะอย่างแรกเลยคือประจำเดือนกูเลื่อนยับสิวขึ้นเยอะมากมากแบบ
อืมอืม
อืม
มากๆจริง
ปกติมึงไม่มีเลยนะสิวอะ
กูไม่มีสิวเลยตอนนี้กลายเป็นกูเป็นคนมีสิวเยอะมากที่หน้าผากนะคะแล้วก็น้ำหนักกูไม่ลงเลยจริงๆครั้งที่สามมีไข่สิบเอ็ดใบ
อืม
ถามว่าเยอะไหมก็คือหมอบอกว่าไม่แย่เลยสำหรับอายุปรากฏว่าไข่มันใหญ่จริงแต่ว่ามันเจาะเข้าไปฝังตัวอ่อนไม่ได้ไข่แตกหมดเลยเขาบอกว่าเปลือกบางหมอก็ถามเลยว่ากินอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าทำไมไข่
ทำไม
อืมทำไมมันบางใช่ไหม
มันไม่เหมือนรอบแรกเลยคือกูบอกเออกูกินโปรตีนที่เป็นแบบชงมากขึ้นเพราะกูมีเวลาน้อยลงไอหมอก็บอกว่าเอออันเนี้ยบอกยากมากเลยยังไม่ได้แบบฟันธงว่าเป็นอะไรแต่เป็นพฤติกรรมที่กูเปลี่ยนไป
ทน อ่ะ มาถึงรอบปัจจุบัน นี่คือรอบที่สี่จริงๆ ตอนนี้พี่ปายมีหลักการยังไงคะ จะพักก่อนหรืออะไร
รอบที่สี่เนี่ยไม่ได้พักเดี๋ยวรอบเนี้ยคือรอบที่ห้ารอบหลายรอบมาก
อ๋อ แล้วนี่กำลังจะรอบที่ห้าเหรอ
อันนี้กำลังจะห้า
เออรอบที่ห้า
กูนึกว่านี่กำลังจะรอบที่สี่
ตายแป๊บรอบที่สามมาสี่สิ่งที่กูทำเพิ่มคือกู
อืม
drip แนทซึ่งเกลียดมากเพราะช็อกโกแลตนานจะสัตว์แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันจะช่วยเรื่องการอักเสบนู่นนี่นั่นอ่ะ
อ๋อ
กูก็เลยเริ่มทำรอบที่สี่ปรากฏว่าไข่ออกมาได้สิบห้าใบ
อ๋อ อู้เยอะ
แต่ตรวจโครโมโซมไม่ผ่านเลยสักตัวเดียวเป็นเรื่องที่ยังไม่เคยเล่าเลยว่าหมอถามว่าเมื่อก่อนทำงานหนักไหมคุณปายกูบอกเออก็ค่อนข้างหนักนะหมอก็บอกว่าเออเนี่ยคนเป็นนักแสดงอ่ะหรือคนทำงานหนักอ่ะเจอแบบนี้ทุกคนเลยเมื่ออายุเยอะขึ้นเนี่ยไข่ของกูอ่ะมันมีสีดำข้างในเยอะเออแล้วมันก็เป็นไข่ที่เยอะจริงแต่ไม่มีคุณภาพแล้วหนูต้องทำยังไงหมอก็บอกว่าเอออันเนี้ยมันก็เป็นใน
หนัก
part ที่กูต้องทำเพิ่มกูต้องไปหาหมอเพิ่มตรวจว่ากูเป็นอะไรบ้างทำไมไข่กูถึงเป็นแบบนี้คือเป็นที่มาของการที่ปัจจุบันนะคะปายไปหาหมอเยอะมากจริงๆอย่างแรกนะคะไปตรวจ
หาหมออะไรบ้างคะ
wellness ก่อนกูไปทำที่ชื่อนะเวลาอันนี้แอรินแนะนำมาเขาก็ให้กูตรวจเลือดตรวจฉี่ด้วยเพื่อดูว่าในร่างกายกูเนี่ยคำว่าไข่ไม่มีคุณภาพมันเกิดจากจุดไหน
อืม
โอเค
อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่คนที่จะเก็บไข่นะหรือว่าคนที่มีบุตรยากไปหานะ
อืม
คนทั่วไปเนี่ยที่เขาไปดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยได้เช่นกัน
คือณเวลาเนี่ยเขามี YouTube ด้วยนะ ที่เป็นเขียนว่า Doctor Talk คือก่อนหน้านั้นนี้ก็เจอป่าปายกับปายในนั้นแล้วก็ดูเฮ้ยสนุกกลายเป็นว่าหมอเอมมี่กับหมอผู้ชายสองคนน่ะ
อืม ใช่ หมอเอมมี่หมอเอมมี่
ที่ขึ้นมาว่าอยากผอมต้องทำยังไงทำไมลดไม่ได้สักทีจำได้เลย
เออ เออเออ
แล้วเขาพูดกันเป็นภาษาหมอที่คนธรรมดาเข้าใจอ่ะกูชอบเลย
เข้าใจ
แล้วพอตอนปายแนะนำอ่ะคือปายก็แนะนำเนะไปนะคะว่าเขาบอกว่าอยากให้เนะลองเช็คดูเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ว่าเรามีตัวอ่อนแล้วแล้วรอฝังอ่ะมันจะ work
อืม
บางทีอะร่างกายข้างในเราเป็นยังไงเราไม่เคยรู้เลยแล้วอีปายบอกว่ามึงใช้ชีวิตมาระดับหนึ่งนะเนะ
ใช่ อันนี้ที่ใน
อืม
part ที่กูไปเขาตรวจละเอียดสัสๆเลือดกูน้อยเลือดกูข้นเกินไป
อืม
โอเค
แล้วเม็ดเลือดกูเล็กทำให้กูมีภาวะเลือดจางเลือดกูไม่ดีสอง
อืม
immune กูไม่ดีกู
immune คือช่วยอะไรนะ
คือภูมิต้านทานของกูมันไม่
ภูมิต้านทาน
อ๋อก็คือเป็นคนแพ้ง่ายก็จริงอะคันแพ้
ดี ใช่ซึ่งของกูเนี่ยมันเกิดจาก genetic เลยนะแต่เขาสามารถบอกมึงได้เลยว่าของมึงอ่ะมันเกิดจากอะไรของนิกเนี่ยก็เป็นเรื่องของตับเหมือนค่าตับอักเสบสมมุติว่าเราไปโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งร้อยคือตับอักเสบห้าเนี่ยถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นก็คืออ่ะตับยังไม่อักเสบอันนี้คือมันจะบอกเลยว่าสมมติมึงเก้าสิบแปดแล้วนะถ้าไปโรงพยาบาลคือมึงยังไม่อักเสบแต่ถ้าที่นี่คือมึงยังไม่อักเสบแต่มึงจวนเจียน
ค่ะ อ๋อ มึงใกล้ละ มึงใกล้ละอืมอืมอืม
มึงต้องพักอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยมันก็เลย lead มาว่าอ่ะโอเคฮอร์โมนเพศกูต่ำเขาก็เลยให้กูปรับด้านฮอร์โมนคือฉีดเข้าไปแล้วมีวิตามินให้กินกูต้องเอาเลือดกูไปปั่นโอโซนแล้วกลับเข้ามาในร่างกาย
ทุกอย่างทำจบในณเวลาถูกปะ
ใช่มึงรู้ไหมว่าเลือดกูออกไปอ่ะมันสีดำเว้ย
แล้วเอากลับเข้าไปเป็นสีอะไร
สีแดงแบบแดงเชอรี่ สิ่งหนึ่งที่มันตกใจคือฮอร์โมนในร่างกายกูปกติอะผู้หญิงเขาจะฮอร์โมนประมาณหนึ่งร้อย
อ่ะ
สองร้อยกูเจ็ดร้อยหมอบอกว่าไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมสิวขึ้นเพราะมันเยอะมากมันทำให้ร่างกายกูแก่และล้าแล้วมันทำให้ยิ่งเก็บตอนเนี้ยมันก็ทำให้กูไข่ออกมาไม่ดีเว้ยเขาบอกเลยว่าหยุดก่อนต้องพักจริงๆ
สาธุมันจะพักแล้วเออ
มันต้องพักหลังจากที่กูปั่นเลือดเสร็จกูต้อง drip zinc drip ธาตุเหล็กเข้าไปเพราะมึงปกติธาตุเหล็กกูแบบสมมติเต็มสิบกูได้สองเนี่ยการ drip เข้าไปกูจะได้หกแล้วก็ค่อยกินวิตามินเพิ่ม
อ๋อ
ดี สามกูขาดกูกูตีกอล์ฟเยอะมากแต่
ดีสามอีก
ดี สามกูขาดฉีดเข้าไปที่ก้นเอาเลือดที่ปั่นจากในโอโซนดูดกลับมาที่ก้นกูโดนจัดหนัก
ขอเมานะคะเขามีฮอร์โมนเจ็ดร้อยฮะ
เออ
ซึ่งผู้หญิงมีร้อยนึงค่ะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ไอยิปนะคะไม่ค่อยกล้าที่จะฝากไข่หรือกระตุ้นอะไรแบบนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะกลายเป็นผีบ้า
เป็นบ้า
แต่อย่างน้อยยิปคือยอมรับตัวเองนะคะปายนะคะหลังที่เก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามมึงว่ามึงมีอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นไหมไม่
ไม่
ไม่
แต่ตอนเนี้ยไม่
ไม่
เอาดีๆไม่สักนิด
แต่มัน confirm แล้วว่ามันรุนแรงขึ้น
มี มันอั้นมากมันบอกว่าถ้าเราคิดว่าไม่มีก็ไม่มีดิวะไม่มีอะไรเอฟเฟกต์กูสักนิดนึง
ขอพักเมาเรื่องนี้สักนิดนึงอันนี้คือประสบการณ์จากเพื่อน
จากเพื่อน
จากเพื่อนเพื่อนสองคนช่วงที่แม่งฝากสองสามสี่ติดกันแบบมาราธอนอ่ะมึงเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของเพื่อน
อ่ะมึงเจออะไรมึงเจออะไรบ้าง
แปลง
กูแบบ
อ่ะมึงเห็นอะไร
มันมีความกริ้วอะเกรี้ยวกราดที่
อยู่ในนั้น
คุกรุ่น
อ่ะกู example ให้ คือกลุ่มเรานะคะ บอกก่อนอย่าบูลลี่ คือพวกเราเป็นคนพูดกันแรงมาก
เออเออ
ศัพท์ที่เราติดกันเลยก็คืออีควาย
อย่าสักเออ
โง่เหมือนควายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออเออเออ
พวกเราชอบอุ้ยมึงนี่ไม่มีวัวผสมเลยปกติจะเป็นประมาณนี้
เออ
แต่เมื่อปายมีฮอร์โมนเจ็ดร้อยในร่างกาย เอ๊ะไอ้กดยังไงนะใน TikTok ทำไม่ได้สักทีทำไม่ได้ไหมไหนมาดิเพราะอยากช่วยเพื่อนเพราะเป็นปายชนะอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มาดิ
เออ
นี่ไงควาย
โง่มัน
ควาย
โง่อีโง่ มึงมันโง่อีโง่อีกระเบื้ออีควายมึงมันโง่จนตอนนั้นกูแบบ เขาไม่หยุดเลยจนกูกับเนะทำตัวไม่ถูก
มึงกูทำตัวไม่ถูกแล้วกูคิดว่า มันน่าจะมีจุดอีกนิดเดียวที่ยิบจะแบบทำไมอย่างนี้ได้กูทำอะไรไม่ถูกวิ่งเข้ามาในห้องแต่งตัว
แล้วหยิบ
หยิบริบบิ้นมา
แล้วทำอะไร
ผูกคอยิบแล้วลากออกมาเหมือนกระบือออกมา
แล้วยิบทำอะไรลงไปคานสี่ขา
คาน คานตามแล้วก็บอกว่าออกมากินหญ้า
กูคือควาย
ขอโทษนะ
กูคือควา
เจ็ดร้อยกูมันเยอะ
ย
ไม่ก่อนขอเผาอีกเรื่องเอาทำบริษัทด้วยกันนะคะก็จะมีการโอนเงินว่าโอเคเดี๋ยวเราโอนนะอันนี้ก็คือจบแล้วไม่ต้องโอนอะไรคืนกูเพราะมันคือเงินเราสามคนมาละไปได้ดิวะ
จริงๆ แล้วก็โอนทันที
แล้วก็โอนคืนกู
เป็นโง่
กูก็
ไป
ไป อันนี้เป็นเงินของเราอยู่แล้วไม่ต้องโอนเออได้ดิ
แต่โอน
อะไรไม่รู้เหมือนแบบ
คือแบบไม่มีสติ
จนกูแบบกูคันไม่ไหวแล้วเพราะกูเป็น โอ ซี ดี ต้องแบบ confront หรืออะไรกูต้องโทรไปว่าแบบมึงยอมรับกับกูบางทีกูต้องการคำพูดที่ต้องยอมรับว่าใช่กูอ่านไม่รู้ความมึงอ่านอันนี้ไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ปะใช่
ใช่
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะทีนี้นะเวลานะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เขาขึ้นเออใคร
โอเคเกี่ยวกับ wellness
ขึ้นชื่อเลย
กูขอไปนั่งไก่ปลาได้ไหมกูกลัวแล้ว
ไม่ได้อยู่ก่อนเขาขึ้นชื่อว่าเป็นศาสตร์แห่งการป้องกันอยากเสริมตรงนี้
เออ เออ
คือถ้าใครไม่ได้เกี่ยวกับฝากไข่หรืออะไรแต่ถ้าใครอยากรู้เชิงลึกและเป็นศาสตร์แห่งการป้องกันโรคจริงๆไปดูได้เพราะว่าเหมือนเป็นคลินิก
เออ อืมใช่
anti aging นั่นแหละ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เป็น
อ๋อโอเค
ใช่แล้ว
specialist ทางด้านนี้นะคะ
ใช่แล้ว
โอเคมาที่ choice ที่สองในการทำ extra ของคุณคือ
คือหมอจีน
หมอแรกที่มึงไปมึงไปหาเรื่อง
ลมปราณคือมี
ลมปราณมันสำคัญยังไง
มีคนแนะนำมาเอางี้เขาก็บอกว่าอันเนี้ยดีอ่ะกูก็ไปเขาก็จับกูตึ๊กเป็นคุณหมอแบบแก่ๆผู้ชายปุ๊บเขาบอ
อ่ะตึ๊กตึ๊ก
เออ
กว่าเลือดมั้งไม่รีนะ
อืม
กูก็โอเคได้ค่ะของนี้ก็เป็นตับมั้งไม่รี
โอ้
ถูกต้องเออเห็นไหม
เขาก็เลยให้ยาจีนมากูก็กินยาไปสักพักหนึ่งเว้ยหิวมากกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มแล้วกูก็ไปเจอหมอมอนพอดีหมอมอนที่กูเก็บไข่อะหมอก็เลยแนะนำว่าเออถ้าไปจะไปหาหมอจีนนะแนะนำเป็นหมอจีนที่
อืม
special ด้านเก็บไข่แบบมีบุตรยากดีไหม
อ่า โอ
อ่าห้มอชื่อขุน
หมอมิ้นที่หัวเฉียวเขาก็พูดคำเดียวกันเลยเว้ยว่ากูมีปัญหาเรื่องเลือดแล้วเขาก็บอกกูว่ากูร้อนมากร้อนเป็นไฟ
หัวเฉียว
เห็นก็รู้แล้ว
ร้อนเป็นไฟทีเนี้ยเขาก็จะให้กินยาจีนนี่แหละแต่ว่าวิธีการของเขาคือเขาก็มีข้อห้ามกูห้ามกินหลายอย่างมาก
ว่าร้อน
พูดถึงเรื่องข้อ แล้วกูเขาไปด้วยกันค่ะก็บอกเพื่อนว่ากูกินไม่ได้อย่างเดียวก็คือกาแฟ
ไปด้วยกัน
กูอยากเสริมมากเลยที่เน็ตกินยาจีนอะวันนั้นไปงานก็เจอมันมันมาเลยมีอะไรจะบอกไม่บอกใครเลยนะนี่บอกมึงคนแรกแล้วจะบอกคนเดียวแล้วมึงอย่าไปบอกใครกูเริ่มกินยาจีนแล้วมึงกูจะใส่ลูกแล้วกูเริ่มกินแล้วอย่าบอกใครนะมึงสักพักอุ้มมามึงกูกินยาจีนแล้วอย่าบอกใครนะมึงอีบิวอีพลอยมามึงกูกินยาจีนกูบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ
อ่ะ อ่ะแล้วต่อแล้วต่อ
อ่าให้ให้
แล้วคือเนบอกว่ามึงกูได้หยุดแค่กาแฟเองแล้วกูก็เลยส่งไปกระดาษใบหนึ่งส่งเข้าไปตรึง
ปึ้งอ้าวใบเดียวกันนี่
หมอห้ามยับเลยอีนี่คือจำได้แค่อย่างเดียวคือกาแฟ
กาแฟ คือเราอะมีคนหลายประเภท อันนี้เนี่ยอยากจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับทุกๆคนในด้านที่เรามองในด้านบวก list ที่เขาให้อ่ะเป็นสิ่งที่เราไม่แดกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าจำจำทำไมอ่ะกลับมาที่เรื่องของมึงค่ะ
หมอก็ห้ามกูออกกำลังกายเด็ดขาดเพราะมันยิ่งทำให้กูร้อนใดๆ
หลังจากที่หมอบอกแบบนั้นเนะก็เป็นนักว่ายน้ำทันที
กูนัก และปายก็เป็นนักเทนนิสเช่นกัน
เลิศ
ตอนนี้คือกูเกิดความสับสนอันกูเล่าให้ฟังก่อนนะเป็นความรู้แล้วกันว่าศาสตร์แต่ละศาสตร์มันไม่เหมือนกันจริงๆศาสตร์จีนเขาจะเน้นธรรมชาติมากๆในขณะที่ศาสตร์
เออ อืม
wellness เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการกินวิตามินทีเนี้ยมันทำให้สองศาสตร์เนี้ยมันไม่มีกึ่งกลางศาสตร์จีนก็คือเขาบอกว่าตัวที่กูได้กินอ่ะมันเยอะเกินไปลดให้เขาได้ไหมในขณะที่ศาสตร์ wellness ก็บอกกูว่าถ้าวิตามินหมดต้องรีบโทรมาบอกเลยนะคะมันขาดไม่ได้เด็ดขาดอะไรเงี้ยเยอะ
แล้วลือจะทำยังไง
ตอนนี้อ้วนหาตรงกลางไม่ได้เลยหมอมินก็บอกว่าเออไม่อยากให้ออกกำลังกายเยอะใช่ป่ะในขณะที่ wellness ก็บอกว่าอยากให้ออกกำลังกายเช่นกัน
เข้าใจละ
มันก็เลยแบบทีนี้กูก็เลย balance ด้วยตัวกูเองว่ากูรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่มากไปกูจะทำแต่อะไรที่กูรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยหนักกูจะไม่ทำหมอมินเขาก็จะให้วัดอุณหภูมิร่างกายเพราะว่าการวัดอุณหภูมิร่างกายทำให้เรารู้ว่าฮอร์โมนเราสัมพันธ์กับร่างกายเราและวันไข่ตกไหมใดๆ
อ่า อืมก็ถ้าสาวๆขยันอยู่แล้วก็วัดแล้วก็จดเอาไว้เป็นวันๆได้นะคะ
ใช่มันจะมีกราฟขึ้นมาเลยนะคะ
กูขอทราบชื่อที่ที่พี่ปายเก็บไข่ค่ะ
ที่ที่กูเก็บไข่นะคะชื่อที่ เอ็น ไอ ซี ไอ วี เอฟ นะคะของหมอมอน Wellness คือณเวลาที่สีลมแล้วก็หมอมิ้นที่หัวเฉียวนะคะส่วน Dip Nat ก็ที่หมอมอนเช่นกันอ่ะของพี่เนเก็บไข่ที่ไหน
อืม ของนี้ค่ะที่บางกอก ไอ วี เอฟ Center อยู่ตรงลาดพร้าวค่ะ กับพ่อหมอนายแพทย์วิวัฒน์ค่ะ
อ่าไปเลยนะคะส่วนใน part ของการเยียวยาจิตใจแล้วกันเนาะคือด้วยความที่มันผ่านมาหลายอันมากๆอ่ะเพื่อนก็น่าจะเห็นใน
อืมอืม
part ที่เราร้องไห้หนักๆรอบแรกนะยอมรับเลยทำใจไม่ได้เลยของกูมันมีความยากตรงที่ว่ากูเสียใจนานไม่ได้เพราะว่ากูเสียใจรอบนี้แล้วกูจะจมอยู่ไงว่าแบบเราไงก็คือเราเคยทำงานหนักเราแล้วเราต้องให้เราโทษตัวเองหรอมันก็ไม่ใช่
อืม โอ้ยดี
มันแบบมันแค่เราทำงานหนักมาแล้วตอนนี้สิ่งที่เราต้องแก้คืออะไรเราต้องแก้ที่ตัวเราตรงไหนเราแค่ไปแล้วทำให้ดีที่สุดในทุกครั้ง
ผู้หญิงเราจะชอบแอบโทษตัวเอง
ใช่กูโทษตัวเองหนักมากสิ่งสำคัญคือคนที่อยู่รอบข้างต้องให้กำลังใจแมากๆ
อ่า
อย่างแฟนกูอย่างเงี้ยอะถ้าเขาให้กำลังใจกูกูจะรู้สึกดีเพราะเรื่องเนี้ยมันไม่มีใครผิดมันคือการจับมือไปด้วยกันอะไม่เป็นไรนะเราสู้กันใหม่
มันคือ same team
มันคือ same team จริงๆมันจะไม่มีการโทษกันว่าเธอผิดแต่ว่าอันไหนที่เราแนะนำได้อย่างเช่นอันนี้ก็พูดกับกูว่าเฮ้ยเธอเราว่าเธอกินโปรตีนน้อยไปว่ะอะในเมื่อเขาเห็นเอ้ยจริงว่ะเธอโอเคเราต้องพยายามมากขึ้นนะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
เชื่อเหอะว่าถ้าวันหนึ่งกูสำเร็จอะกูจะดีใจกับตรงนี้ที่กูพยายาม
อืม
มันแค่นั้นเลยเว้ยแล้วสำหรับกูนะถ้ามันไม่ได้วันนี้นิกก็พูดกับกูว่ามันไม่เห็นแย่เลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกแล้วเราอยู่กันแค่สองคนทุกวันนี้มันก็
ได้
happy ดีอะไรเงี้ยมันก็ให้กำลังใจกูใน
อืม
part นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มึงจะได้ กูเห็นนิมิต
ได้ใช่
กูจะต้องได้กูจะต้องได้กูจะต้องได้
มึงเก่งมากแล้วกูก็เห็นในความพยายามของมึงมาตลอดแบบ
ใช่
เออ
มึงเป็นคนทำอะไรทำสุดอยู่แล้ว
มึงร้อนไปหมดเลย มึงเหงื่อแตกด้วยอะ
เหงื่อแตกเพราะ
มึงคือไฟ
มาคุยถึงเรื่องราคาหน่อย อยากรู้ว่าเก็บไข่ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาประมาณเก็บไข่นะคะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ต่อครั้งนะคะไม่รวมการผสม อิกซี่นะคะ อิกซี่เนี่ยก็คือมีราคาของการ biopsy อีกนะคะแล้วก็การตรวจโครโมโซมแต่ละตัวเนี่ย
แยกเป็นตัวตัว
แยกเป็นตัวตัว
ตกตัวละประมาณเท่าไหร่คะ
ตกตัวละประมาณ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าให้กูแนะนำนะเวลากูทำอะสมมติว่าตอนแรกกูมีแปดตัวใช่ไหมกูจะถามหมอเลยว่าหมอคิดว่าหนูควรส่งตรวจกี่ตัวเพราะว่าสมมติว่าในแปดตัวเนี่ยมันอาจจะมีตัวที่เกรดดีตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยหมอจะคัดเลือกตัวที่คุ้มค่ากับการตรวจที่สุดเอาเงี้ย
เออ อืม ที่ดูมี potential
งั้นปกงั้นในแต่ในที่สุดมึงก็ส่งแปดปะส่งแปดกูละเนี่ย
ถูกต้อง ส่งแปดใช่แต่ว่ารอบแรกรอบแรกกูตรวจห้าซึ่งในห้าตัวเนี้ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าได้ตัวอ่อนสามตัวแล้วอะไรเงี้ยอีกสามตัวก็อาจจะไม่ต้องส่งตรวจก็ได้แต่เก็บเอาไว้ก่อนเพื่อให้เราประหยัดเงินมากที่สุด
อืม อย่างนั้นถ้า process ทั้งเก็บไข่แล้วก็ผสมเลยประมาณห้าแสนปะ
ไม่ถึงไม่ถึงกูว่าต้องมีสามสามนิดๆอืมเพราะว่าอย่างของกูมันมีเรื่องของสเปิร์มด้วยไง
สามสี่ประมาณคะ แล้วก็ส่วนใหญ่การเก็บอะค่ะเขาก็จะมีค่า freeze ห้าปีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
อืม ห้าปีอยู่ที่ประมาณอันนี้โดยมากนะคะในราคา สองแสนเนี่ยเขาจะรวมราคา freeze ไปแล้วแล้วแต่ที่หนึ่งปีห้าปีสิบปีอันนี้แล้วแต่ที่เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติเขาเก็บให้ห้าปีอ่ะปีที่หก
อืม
เจ็ด แปดถ้าเราอยากเก็บโดยมากก็จะอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆค่ะ
ส่วนการ anti aging ทางเลือกนะคะ อย่างณเวลาราคาประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าตรวจครบเซต
อ่ะ ถ้าตรวจครบเซตนะคะอย่างที่เราตรวจเนี่ยแค่ตรวจประมาณ สามหมื่นอ่ะแต่ถ้าทรีทเมนต์อื่นๆเนี่ยต้องไปคุยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยทรีทเมนต์ไม่เหมือนกันเลยจริงๆอย่างเรากับของนิกก็ไม่เหมือนกันเราสามารถบอกได้เลยว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่แล้วเขาจะทำในส่วนที่จำเป็นให้เราก่อนส่วนหมอมิ้นอยู่ที่หลักพัน
อืม ของเนเสียประมาณ สองพัน กว่า
ของเราประมาณ สามพัน เราชอบศาสตร์จีนเช่นกันเรารู้สึกว่าธรรมชาติดี
ชอบกินยาจีนมาก อร่อยมาก
จริงเหรอวะ
แต่กู
คืออยากกินจนทนไม่ไหว
ยาจีนกูกลิ่นเหมือนถุงเท้า
มึง
มึงเสิร์ฟไป
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ยาจีนคือเป็นถุงแบบนี้
ติดเราได้ปะ
โคตรดีง่าย
กินง่ายมาก
พกมาด้วยเหรอ
พกมาพอติดไม่อยากขาดเลย
ง่ายมาก
อร่อยมาก
กลิ่นของกูเหมือนถุงเท้าเน่าเลยอะไม่รู้
เดี๋ยวกูให้ดมของกูหอมหวนชวนดมมาก กูรู้สึกเหมือนเขาว่าไปเก็บสมุนไพรมาจากยอดเขา โอเคไปละ
บ้า
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ปายที่สุดเลยนะ
ขอให้ได้ตัวอ่อนรอบหน้ารอบที่ห้าพอแล้วเหนื่อย
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว